กลางดงควันปืน พี่เฝ้ายืนสู้เหล่าร้าย ได้รับจดหมาย น้องชมชายเจ้าส่งถึง อยู่กลางพนาเป็น คลิปนี้ทำนายชะตาราศีมังกรประจำเดือนสิงหาคม 2568 ทำนายดวงชะตาราศีมังกรเนื้อหาคลิปนี้รับชมรับฟังได้ทั้งแบบราศีและลัคนาแบบราศีได้แก่ผู้เกิดระหว่าง 16 มกราถึง 12 กุมภาส่วนแบบลัคนาหมายถึงผู้เคยดูดวงผูกดวงวางดวงดาวตามแบบโหราศาสตร์จากราศีลัคนาเกิดท่านนั้นสถิตราศีมังกร หนังสืองานเขียนผมมีกันหรือยัง1ชุดวันนี้8เล่ม8เรื่อง ทั้งเรื่องตั้งชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เงินหาให้ได้ใช้ให้เป็นธรรมะสอนใจราคาเนี่ยทั้งชุดเนี่ยนะหนาๆเนี่ย990 บาทสนใจแอดไลน์สั่งซื้อทักข้อความได้เลยครับ การงานเดือนนี้เหมือนเรือบินติดเครื่องแล่นทอกแทกทอกแทกทอกแทกตามรันเวย์ตั้งลำออกตัวจะเชิดหัวอยู่รำลอกถูกสั่งระงับกึกนั่นคือธุรกิจการงานราศีมังกรที่กำลังจะลงมือกำลังจะเริ่มต้นโดยเฉพาะมีความตั้งใจร่วมหุ้นลงทุนทำร่วมกับคนอื่นหรืออาศัยคนอื่นช่วยเหลือสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินสถานที่ช่องทางจัดจำหน่ายอย่างใดอย่างหนึ่งต้องหยุดกระทันหันอาจจะด้วยน้ำท่วมภาคเหนือหรือการต่อสู้ประทะอีสานใต้หรือมูลเหตุเรื่องใดเรื่องหนึ่งถูกเบรกหัวทิ่มเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเดือนนี้นั้นดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนราภะพันธุเนี่ยหมายถึงบ้านช่องที่อยู่อาศัยหรือความมั่นคงส่วนลาภะคือลาภไม่ใช่ลาภน้ำตกโชคลาภหรือโอกาสดาวดวงนี้โคจรเข้าเรือนสุภะพันธุลาภะเข้าสุภะน่าจะดีนะเพราะสุภะแปลว่าความงดงามความสำเร็จความรุ่งเรืองหรือเดินทางไกลแต่ดูคนสวยคนหล่อเห็นแค่จมูกเห็นแค่ตาบอกว่าสวยมากหล่อมากไม่ใช่ครับต้องพิจารณาองค์รวม ระหว่างดาวอังคารสถิตเรือนสุภะก็ได้ไปเล็งกับดาวเสาร์ดาวตัวตนดาวเจ้าเรือนของคนราศีมังกรเลยเป็นเรื่องเพราะดาวเสาร์กับดาวอังคารโหราศาสตร์ท่านว่าเป็นดาวคู่อุบัติเหตุทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดคิดไม่ได้คิดฝันทำให้ทิศทางเป้าหมายของราศีมังกรในเรือนสหัชชะจำต้องเปลี่ยนทิศทางกำลังฝันเลยวันนี้ครั้งนี้ข้าต้องเกิดต้องเกิดต้องเกิดให้ได้ต้องดังให้ได้โดนดับฝันตั้งตัวแทบไม่ทันตอนต้นเดือนท่านอาจจะหงุดหงิดเพราะดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยมะเร็งตำแหน่งเกิดโยกโยงดาวอังคาร วันที่ 4 ที่ 5 ก็เริ่มคลายอารมณ์ดีขึ้นจากอิทธิพลดาวพุธเดินทางมาสนับสนุนเกาะกลุ่มดาวอาทิตย์ ดาวพุธดาวอาทิตย์โหราศาสตร์ถือว่าเป็นคู่ดาววิชาการปัญหามายาพารามีกลัวอะไรไม่ใช่ครับปัญหามาปัญญามีมาคิดใคร่ครวญก็ต้องค่อยๆปรับแก้สิจะโทษฟ้าด่าดินไม่ใช่ตัวตนของคนราศีมังกรประมาณ 8-10 วันนับตั้งแต่ต้นเดือนคือเวลาที่ราศีมังกรเริ่มมองแผน2มองทางแก้ไขไปต่อหรือพอแค่นี้ดีวะจนกระทั่งดาวอาทิตย์โคจรเข้าราศีสิงห์เป็นเกษตรในวันที่ 16-17 ดาวอาทิตย์เล็งพระราหูที่ปัจจุบันเนี่ยสถิตราศีกุมหรือเรือนการเงินของคนราศีมังกรพระราหูก็มียศเป็นเกษตรเหมือนกันเกษตรมาเจอเกษตรเข้ากฎโหราศาสตร์บวกกับบวกกลายเป็นลบคือดาวอาทิตย์สะท้อนกลับกลายเป็นประเกษตรเช่นเดียวกับพระราหูก็ถือเป็นประเกษตรเช่นเดียวกันครับราศีมังกรตั้งใจจะร่วมหุ้นแต่เพื่อนฝูงเปลี่ยนใจสังคมไม่มองปัญหามาดักโอกาสไม่เป็นไรทำเองแก้ไขแล้วไปต่อปรากฏว่าอะไรวันที่ 23 ครับดาวเสาร์ดาวตัวตนดาวเจ้าเรือนราศีมังกรเคลื่อนที่ช้าลงหรือดาวเสาร์ถอยหลังภาษาโหราศาสตร์เรียกว่าดาวเสาร์พักถอยข้ามราศีเข้าเรือนการเงินเรือนกดุมภะก็ไปเจอไปปะกับพระราหูดาวเสาร์พระราหูโหราศาสตร์ถือเป็นดาวใหญ่คู่มิตร ดาวเสาร์เพื่อนเก่าเพื่อนซีพระราหูนักเลงใหญ่พระราหูที่อ่อนเปรี้ยเพลียแรงเพราะโดนดาวอาทิตย์สะท้อนพลังไปเป็นประเกษตรพอเพื่อนเข้ามาปุ๊บหูตาสว่างพลังมาเลยเสียงดังขึ้นมาทันทีกลายเป็นพระราหูเกษตราธิบดีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพระราหูคือดาวเจ้าเรือนการเงินตำแหน่งเกษตรส่งผลให้การเงินราศีมังกรดีพอมาประกอบกับดาวเสาร์ดาวตัวตนของคนราศีมังกรที่เดินถอยหลังสถิตเรือนกดุมภะเท่ากับราศีมังกรถอนตัวจากเรือนสหัชชะถอนตัวเองออกจากสังคมจากที่คิดฝันไปไกลหวนกลับมาคิดมาทำในสิ่งที่เป็นตัวเราไม่มีใครร่วมหุ้นไม่มีการลงทุนแหล่งเงินทุนก็ปฏิเสธนายทุนชักสะพานกลับไม่เป็นไรทำเองก็ได้วะ ทำเท่าที่มีก็ได้ปรากฏว่าไงรู้ไหมเกิดรวยขึ้นมาครับเงินทองรายได้ดีกว่าที่คิดซะอีกยิ้มได้ยิ้มออกตอนท้ายปลายเดือนขยายความครับ คือระหว่างที่ดาวเสาร์สถิตเรือนสหัชชะอันนี้ผมย้อนหน่อยนะสหัชชะแปลว่าสังคมเพื่อนฝูงดาวตัวตนสหัชชะ ไม่ว่าราศีมังกรเป็นใครจะรู้สึกทันทีว่าอยากดังอยากเป็นที่รู้จักอยู่ตรงนี้ทำแค่นี้ไม่ได้แล้วต้องขยายชวนคนนั้นคนนี้เข้าหุ้นลงทุนด้วยกัน ถ้าไม่ได้ลงเงินก็มาช่วยกันคนนั้นเก่งด้านนี้ก็ไปทำอันนั้นคนนี้ถนัดด้านนั้นก็ไปทำอันนี้หรือวิ่งขอกู้เงินกู้ธนาคารตรงไหนเขาแจกทุนอย่างรายการโทรทัศน์ที่เคยมีเนี่ย Shark Thailand หรือใครก็ตามบอกว่าฉันมีตังค์นะใครมีธุรกิจก็มาคุยรู้ปั๊บราศีมังกรไปคุยทันทีในระหว่างดาวเสาร์เดินเข้าตำแหน่งนี้ดาวเจ้าเรือนสหัชชะคือดาวพฤหัสเนี่ยโคจรไปเป็นอริดาวพฤหัสดวงนี้หมายถึงผู้ใหญ่หมายถึงคนอุปถัมภ์หมายถึงนายทุนหรือหมายถึงความสมบูรณ์อริในทางโหราศาสตร์นอกจากหมายถึงศัตรูแล้วยังแปลว่าปัญหาอุปสรรคเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะอันนี้แหละครับตัวการใหญ่เลยผู้ใหญ่นายทุนคนสนับสนุนเนี่ยเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวให้เดี๋ยวไม่ให้ ดังนั้นตราบที่เป็นอริโอกาสได้ทุนโอกาสเติบโตอย่างเป็นจริงเป็นจังเพราะไปหวังคนข้างนอกกับเป้าหมายที่คิดเนี่ยก็เลยเป็นไปได้น้อยมากดาวคู่นี้ถือเป็นดาวใหญ่เดินตำแหน่งนี้มาตั้งแต่พฤษภาแล้วแต่พอเหตุการณ์นี้เพราะดาวเล็กเพิ่งมาสนับสนุนนั่นคือดาวอังคารมะเร็งดาวเสาร์ พอดาวเสาร์ถอยหลังก็ทำให้ ราศีมังกรเนี่ยถอยกลับมาทำสิ่งที่ตัวเองถนัดเปลี่ยนมาทำเท่าที่ทำได้ ดาวเสาร์เรือนการเงินทำให้ตัวเองรวยนั่นแหละหนาครอบครัวความรักผู้อยู่กินฉันสามีภรรยาเป็นชีวิตคู่ชีวิตเนี่ยแวดล้อมด้วยเรื่องเร่งรีบรีบร้อนแน่นอนครับมีการประทะคารมทะเลาะกันไม่เข้าใจกันบ่อยเดือนนี้โดยเฉพาะตอนท้ายปลายเดือนเนี่ยก็ทะเลาะกันอะไรไม่รู้วิ่งเข้ามาหาสั่งให้เราทำบอกให้เราหยิบพอเราทำไม่ถูกใจก็ใส่ใส่ใส่ไม่ฟังเราเลยชีวิตคู่เป็นอย่างนี้ครับคนโสดราศีมังกรคิดคบใครโชคดีพิจารณาดีๆนะจะเจอประเภทเป็นนักล่าแม่มดเล่นโซเชียลทุกแพลตฟอร์มคนฟอร์10 ล้านไม่ได้ดังเปรี้ยงปร้างนะครับแต่รู้จักอยู่ในกลุ่มเขาเนี่ยแล้วพอเจอใครหรือเกิดอะไรนิดๆหน่อยๆก็จะเอาไปโพสต์เจอท่านปั๊บเหมือนจะให้เกียรติเหมือนสุภาพบุรุษเหมือนนางฟ้าประมาณนั้นเลยแต่วันหนึ่งแค่มาช้าหรือแค่ท่านถามว่าไปไหนมาถามนะครับไม่ได้ตะคอกชั่วแวบเดียวครับท่านกลายเป็นคนดังในโซเชียลบอกท่านเป็นคนนิสัยไม่ดีจุกจิกจู้จี้เอาแต่อารมณ์แล้วก็คนที่ฟอเขาด่าท่านยับถึงราศีมังกรไม่มีโซเชียลญาติพี่น้องบริษัทหรือสถานที่ที่ท่านอยู่ก็โดนถล่มไม่มีชิ้นดีอันนี้ตามอิทธิพลดาวอังคารสถิตเรือนสุภะไปโยกกับดาวศุกร์และดาวพุธเลยมีโอกาสเสียชื่อเสียงถูกคนจำนวนมากกล่าวหาใส่ร้ายสุขภาพอุบัติเหตุดูแลเท้าทั้งสองข้างโดยเฉพาะจุดเล็กๆที่เกิดแล้วไม่เล็กนะครับนั่นคือเล็บขบถัดมาครับถ้าต้องเดินทางต่างที่ต่างถิ่นให้ท่านระวังเจ้าถิ่นคือน้องหมา ยิ่งถ้าที่บ้านราศีมังกรเนี่ยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวด้วยเพื่อนชวนไปกินข้าวกลางวันไปกินขนมจีนใต้ร้านเล็กๆอยู่ในซอยเนี่ยอร่อยมากเลยเพื่อนเชื่อเพื่อนก็ตามไปจอดรถกำลังจะเดินเข้าร้านก็วิ่งมาเป็นฝูงเลยมากันตั้งหลายคนไม่แงะราศีมังกรท่านเดียวได้รับเกียรตินั้นอ้อมทุกคนมากัดท่านเพราะท่านมีกลิ่นน้องหมาโชคลาภสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทย1สิงหาคมตรงกับวันศุกร์ขึ้น7ค่ำเดือน9ปีมะเสงระหว่างประกาศผลรางวัลสำคัญสำคัญลัคนาสถิตราศีพิจิกดาวอังคาร3โยกหลังหรืออยู่ในเรือนราพะมฤตยูศูนย์เล็งลัคนาเรือนปัตตนิ ดาวเสาร์7โยกหน้ามฤตยูเรือนปุตตะและดาวอาทิตย์1โยกหลังมฤตยูเรือนสุภะ ถ้าอยากเสี่ยงโชคพระพุทธรูปพระบูชาที่บ้านที่หิ้งพระเนี่ยครับ ที่หิ้งพระที่โต๊ะหมู่บูชาเนี่ยลองดูสิครับมีหมายเลขอะไรอยู่บ้างหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีแนะนำที่ที่2คือของสะสมของเล่นตุ๊กตาโมเดลเครื่องรายคำธนบัตรหรืออะไรก็ตามที่ท่านเก็บสะสมเอาไว้เช่นเดียวกันครับลองดูซิว่ามีหมายเลขอะไรอยู่หรือไม่ ถ้ามีนะครับนั่นแหละคือหมายเลขนำโชคสำหรับท่านส่วนกลางเดือน16สิงหาคมตรงกับวันเสาร์แรม7ค่ำแรม7ค่ำเดือน9ปีมะเสงลัคนายังคงสถิตราศีพิจิกตอนประกาศผลรางวัลสำคัญสำคัญสลากกินแบ่งรัฐบาลรอบนี้มีดวงดาวออกมาออกกันเยอะว่ากันตั้งแต่ดาวอังคาร3สถิตเรือนราพะเหมือนดังเดิมดาวจันทร์2เกาะกลุ่มร่วมกับมฤตยูเรือนปัตตนิดาวเสาร์7โยกหน้ามฤตยูเรือนปุตตะและสุดท้ายครับท่าน ดาวพุธ4กุมดาวอาทิตย์1เรือนสุภะ ถ้าอยากเสี่ยงโชคหมายเลขนำโชคคือ ทะเบียนรถคันเก่าหรือรถคันที่มีปัญหางองแงมากที่สุดหมดเงินกับคันนี้เยอะมากๆไม่ว่าท่านกำลังใช้อยู่หรือขายไปแล้วหมายเลขนั่นแหละนำไปใช้เสี่ยงโชคสำหรับงวดนี้ครับแนวทางวางแผนชีวิตและทำบุญเสริมชะตาถ้าการงานอาชีพที่ทำเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบปัจจุบันทันด่วนสิ่งที่ท่านไม่ควรทำนายทุนคนนี้เขาเปลี่ยนใจไม่สนับสนุนงานนี้ลูกค้ารายใหญ่บอกเลิกไม่ซื้อแล้วอย่าหวังหานายทุนใหม่ไปตื้อลูกค้ารายใหญ่เจ้าใหม่ไม่มีประโยชน์ครับตราบที่ดาวพฤหัสอยู่เรือนอริสองมือกับสมองจะพาราศีมังกรผ่านพ้นปัญหาแก้วิกฤตไปได้ด้วยตัวเองกลับมาดูที่ตัวเองมีที่ตัวเองทำได้ครับสร้างบุญสร้างกุศลดาวอังคารสถิตเรือนสุภะทำบุญกราบพระกับปิดทองพระพุทธรูปใหญ่และร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากการสู้รบหรือภัยน้ำท่วมด้วยจำนวนเงินตามกำลังวันเกิดอานิสงส์ผลบุญจะทำให้ราศีมังกรนั้นผ่านพ้นปัญหาพบความมั่นคงรุ่งเรืองอย่างที่ต้องการครับท่าน ท่านผู้ชมครับถ้าท่านทำงานมาทั้งชีวิตยังไม่รวยสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ได้สักทีหรือกำลังมองหาทางออกชีวิตต้องการความมั่นคงผมแนะนำบริการนี้ครับบริการดูดวงวางแผนชีวิตบริการดูดวงที่ไม่ได้เน้นแค่ความแม่นยำเพียงอย่างเดียวแต่แม่นแล้วยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์เปลี่ยนแปลงชีวิตท่านสร้างความสำเร็จสร้างความมั่นคงได้จริงอันบ่มเพาะจากความรู้ประสบการณ์การทำงานโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยและที่ปรึกษาธุรกิจมากกว่า 20 ปีของผมสิ่งที่ท่านจะได้รับจากบริการนี้ 9 ข้อใหญ่ๆด้วยกันครับข้อที่ 1 ท่านจะได้รู้ว่าความสามารถแท้จริงของท่านนั้นคืออะไรนำเรียนว่าหลายท่านไม่รู้ตัวเองเก่งอะไรทำอะไรแล้วดีความสับสนตรงนี้หมดไปได้แน่นอนถ้าท่านเลือกใช้บริการนี้เพราะโหราศาสตร์จะตอบข้อสงสัยให้กับท่านได้ 2. อาชีพการงานที่ทำแล้วรวยทำแล้วมีความสุขคนเรานั้นทำงานอะไรถ้าอยากทำทำได้หมดแหละครับแต่งานที่ทำแล้วรวยทำให้ท่านมีความสุขต้องเป็นงานเป็นอาชีพที่สอดคล้องกับดวงชะตาดูดวงวางแผนชีวิตอ่านดวงอ่านดาวรู้ได้ทันทีว่าพื้นชะตาท่านทำงานอะไรทำแล้วดีมีความสุขและร่ำรวยข้อที่ 3 คนเราต่างก็มีข้อเสียแล้วอะไรคือข้อเสียอันสำคัญที่ทำให้ท่านพลาดโอกาสดีๆหลายครั้งหลายคราวรู้ตรงนี้ก็เพื่อนำไปใช้วางแผนเสริมสร้างศักยภาพสำหรับตัวท่านเช่นว่าถ้าท่านพูดไม่เก่งต้องฝึกฝนอย่างไรให้พูดเก่งนำเสนอเป็นข้อที่ 4 โหราศาสตร์ตามแนวทางผมนั้นยังเชื่ออีกว่ามนุษย์ทุกคนต่างก็มีกรรมติดตัวสิ่งที่ไม่ควรเกิดความผิดหวังการผิดพลาดและการสูญเสียนั้นเกิดเพราะเจ้ากรรมนายเวรที่คอยดักรออยู่ตลอดเส้นทางชีวิตดังนั้นท่านต้องทำบุญอย่างไรที่จะผ่อนปลนกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรรับผลบุญกุศลและเปิดเส้นทางชีวิตให้ท่านเดินไปอย่างราบรื่นข้อที่ 5 เลขที่บ้านที่อยู่แล้วดีมีความสุขตามชะตาของท่านต้องเป็นเลขที่บ้านเท่าไหร่ข้อที่ 6 ว่าด้วยศาสตร์ของชื่อนามสกุลอักษรสระวรรณยุกต์ที่ส่งเสริมชะตาสำหรับท่านต้องใช้อักษรสระวรรณยุกต์อะไรขึ้นต้นปิดท้ายกับกำลังดวงดาวกำลังตัวเลขเท่าไหร่บริการนี้ก็จะมีคำตอบให้ท่านครับข้อที่ 7 หมายเลขมงคลตามชะตาท่านคือหมายเลขอะไรบ้างข้อที่ 8 สีส่งเสริมชะตาสีสำหรับงานมงคลสีสำหรับติดต่อธุรกิจสีสำหรับกระเป๋าเงินที่เก็บเงินและสีสำหรับเก้าอี้ทำงานโต๊ะทำงานซึ่งต้องบอกนะครับว่าไม่ใช่สีประจำวันเกิดที่หลายท่านคุ้นเคยคุ้นแต่เป็นสีส่งเสริมชะตาที่จะส่งผลดีกับชีวิตท่านได้มากกว่าข้อที่ 9 นับตั้งแต่วันนี้ชะตาของท่านจะรุ่งเรืองสูงสุดตอนไหนโอกาสดีๆจะผ่านเข้ามาเมื่อไหร่รู้ตรงนี้ทำไมรู้ก็เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสำหรับชีวิตท่านบริการดูดวงวางแผนชีวิตบริการดูดวงที่ไม่ได้เน้นแค่ความแม่นยำอย่างเดียวแต่แม่นแล้วยังสามารถนำไปใช้วางแผนชีวิตเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความมั่นคงยั่งยืนอย่างแท้จริงทั้งหมดนี้เกิดจากความรู้และประสบการณ์การทำงานมากกว่า 20 ปีของผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวงกำพูคนเราต่างก็มีจุดเด่นจุดด้อยดูดวงวางแผนชีวิตจะบอกท่านได้ว่าอะไรคือจุดเด่นและจุดด้อยที่ท่านต้องวางแผนแก้ไข 3 ช่องทางบริการส่งไฟล์เสียงคำทำนายทางไลน์ให้บริการดูพูดใช้บริการพูดคุยสดๆกับผมทางโทรศัพท์หรือเข้าพบพูดคุยกับผมเป็นการส่วนตัวที่สำนักงานครับสนใจใช้บริการสแกน QR Code ตามที่ปรากฏตรงนี้ก็ได้ครับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0817008644 ขอขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงพบเจอแต่สิ่งที่ดีคนที่ดีตลอดไปสวัสดีครับ